แมนยูวางแผนทุ่ม ห้าสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวเอเบเรชีเอเซ่ดาวรุ่งคริสตัลพาเลซ มีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกสิบ ล้านยูโร เพื่อดึงตัวเอเบเรชีเอเซ่มิดฟิลด์ตัวรุกของคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพ ในฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง แมนยูตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต หลังจมอยู่ในครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกเกือบทั้งซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยเส้นทางเดียวที่จะพาทีมไปเล่นในยุโรปฤดูกาลหน้า คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ทางด้านรูเบนอาโมริม กุนซือปีศาจแดง ระบุชัดว่าต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะตำแหน่งเบอร์สิบ ซึ่งเอเซ่ผู้มีฟอร์มโดดเด่นกับพาเลซและทีมชาติอังกฤษถูกยกให้เป็นเป้าหมายในฝันคนใหม่ของแมนยู อย่างไรก็ตาม ภารกิจนี้ไม่ง่ายเลย เนื่องจากมีอุปสรรคสำคัญ สอง ประการ หนึ่ง คริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ และ สอง มีคู่แข่งอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมร่วมประมูลตัวนักเตะรายนี้เช่นกันฝ่ายบริหารของแมนยูเห็นว่าเอเซ่มีคุณสมบัติที่ลงตัวกับวิสัยทัศน์ของทีม ขณะที่อาโมริมเชื่อว่าเขาจะเป็นตัวจริงที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกได้ ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์ baanfootball